Pengisytiharan Barisan Revolusi Nasional Melayu Petani. Berdasar kepada persetujuan bersama
ตามที่นายฮัสซันตอยิบ ตัวแทนกลุ่ม BRN ออกแถลงการผ่านเว็บไซต์ YouTube โดยมีข้อเรียกร้องทั้งหมด เจ็ด ข้อ ในจำนวนนี้นอกจากจะให้ทางการไทยถอนกำลังทหารทั้งหมดกลับที่ตั้งแล้ว ยังให้กำลังอาสารักษาดินแดน หรืออสกลับไปปฏิบัติศาสนกิจตลอดทั้งเดือนรอมฎอนอีกด้วย ทำให้ประชาชนในพื้นที่บางส่วนไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องดังกล่าวอสตรีรุสลันยาลา สังกัดกองร้อยอาสารักษาดินแดน อำเภอเมืองยะลาที่สอง บอกว่าตั้งแต่ตัวเองทำงานมากว่า สี่ ปี ก็ไม่เคยละเว้นการปฏิบัติศาสนกิจ ทั้งในเดือนทั่วไปและในเดือนรอมฎอน การทำงานในแต่ละวงรอบจะมีการพักเพื่อกลับไปอยู่กับครอบครัว ในหนึ่งเดือนจะได้พัก สิบสอง วัน ซึ่งเพียงพอกับการกลับมาช่วยงานครอบครัวและทำศาสนกิจ และเห็นว่าการทำหน้าที่อสเป็นการปฏิบัติของผู้มีจิตอาสาเพื่อรักษาความสงบสุขให้กับประชาชน การทำหน้าที่ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติศาสนกิจ ส่วนใครจะปฏิบัติหรือไม่อย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากกว่า
มันไม่จริงนะครับมันไม่จริงนะครับก็คือมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับนะมันขึ้นจะอยู่แต่ละบุคคลในการในการจะใช้เวลาตรงนั้นนะครับ เวลาเขาเขากำหนดขึ้นมาแล้วว่าในช่วงนี้ทำอะไรทำทำอะไรทำอะไรเขาจะ เขาจะ กำหนดขึ้นมาโดยชัดเจนอยู่แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะปฏิบัติตามหรือเปล่าแค่นี้นะครับแล้วก็ ในส่วนการไปทำงานอย่างสมมุติว่าเราออกไปปฏิบัติงานตลาดสดพิมลชัย ตีสี่ เราก็ไปได้ไปตีสี่พอถึงเวลาพอถึงเวลาละหมาด ซุบฮ์เนี่ยเราจะกลับมาได้โดยจะมีทั้งหมดเราจะไปสิบสองนายสิบสองนายเราจะมีไม่ใช่ว่ามุสลิมทั้งหมดสิบสองนายเราจะมีไทยพุทธอยู่ด้วยมุสลิมสักสี่คนไทยพุทธหกคนก็ในส่วนไทยพุทธก็กลับมาก่อนจะสลับเปลี่ยนอยู่อย่างนี้นะครับ
ขณะที่จ่าสิบเอกอดิศักดิ์ทับเที่ยง ปลัดป้องกันอำเภอเมืองยะลา มั่นใจว่าการทำหน้าที่ของหน่วยกำลังอาสารักษาดินแดนในพื้นที่ ไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางการทำศาสนกิจแต่อย่างใด เนื่องจากมีแผนบริหารจัดการ กำหนดตารางการทำหน้าที่ของกำลังพลที่ชัดเจนอยู่แล้ว
สำหรับการบริหารการจัดการวงรอบของอสการพักการล่าเนี่ยครับตามนโยบายของท่านผู้ว่าคือผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนะครับท่านมีนโยบายให้เราปฏิบัติหน้าที่คือไม่ให้เด็กมันสติ๊กกับงานมากอยู่กับงานติดงานงานมากนะเขาเรียกทำสองสองในสามนะครับ คือแบ่งเป็นสองสามจปพักเป็นหนึ่งจปหนึ่งชุดปฏิบัติการพักสองชุดทำงานอยู่ตลอดเวลาแต่มันก็มันก็หมุนตามวงรอบมีไซเคิลอยู่แล้วครับ มันก็สามในสองก็สมมุติว่าทำห้าวัน ก็พักไปห้าวันก็พักไปห้าแล้วก็กลับมาหมุนมารอบเดิมถ้าคิดเป็นเดือนมันก็ประมาณสิบสองวันสำหรับในช่วงเดือนรอมฎอนเดือนอันประเสริฐของพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับก็ทางผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนนะครับหรือว่าผู้บังคับกองร้อยซึ่งดูแลอยู่ท่านนายอำเภอนะครับท่านก็มีแนวคิดมีในนโยบายว่าผู้ที่จะไปประกอบศาสนกิจให้ไปได้เต็มที่นะครับคือละหมาดว่าเวลาอยู่แล้วแล้วก็มีค้างคืนอีกนะครับแต่ ในส่วนที่เหลือนะนอกเหนือจากนั้น หลังว่วงก่อนว่วงแล้วก็หลังว่วงจะให้พักติดต่อกันอีกสามวันก็รวมแล้วเป็นหกวันสำหรับพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลาม
แล้วมาตรการดูแลความปลอดภัยน้องๆของเรา
ก็สำหรับมาตรการดูแลนะครับพี่น้องอิสลามเราก็มีอส ที่นับถือศาสนาพุทธนะครับก็ มันก้ำกึ่งกันเกือบเกือบเจ็ดเกือบจะห้าสิบห้าสิบรู้พูดได้ว่าณวันนี้อำเภอเมืองเรามีอส หกสิบที่เป็นพี่น้องนับถือศาสนาอิสลามแล้วก็สี่สิบนับถือศาสนาพุทธก็สามารถดูแลหรือให้งานเราเดินไปได้ครับ
สำหรับภารกิจอาสารักษาดินแดน ถือว่าเป็นหน่วยกำลังภาคประชาชน เป็นคนมาจากพื้นที่ ทุกคนมีความรอบรู้ในมิติความเป็นคนพื้นที่ รู้อะไรถูกอะไรผิด สามารถสื่อภาษาเดียวกันได้ ทำให้ลดช่องว่างระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐได้เป็นอย่างมาก ทีมข่าวท้องถิ่นข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน